แล้วพี่เดินตามหนูมาโอเคสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ดาวจะมาแนะนำกระบะนะคะ อันนี้เรานำเสนอกระบะตัวนี้เป็นปี 14 2.5 เกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 265,000 นะคะ จากราคาหน้าป้ายเราอยู่ที่ 315,000 บาทนะคะ ตัวนี้ 2.5 ปี 14 นะคะมาค่ะ และตัวนี้นะคะเป็น vigo หน้าแชมป์นะคะ ปี 2013 นะคะ 2.5 VN Turbo ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 300,000 ต้นเหมือนกันนะคะ แต่เดี๋ยวพี่ดาวมีโปรให้นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ vigo ปี 2014 นะคะ พี่ลีเดินตามมานิสสันนาวาร่าตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ 200,000 หน่อยๆนะคะผ่อนอยู่ 5-6 พันนะคะ ตัวนี้ปี 13 หรือ 14 นะพี่
14ครับ
14ใช่ไหมตัวนี้เป็นปี 14 2.5 เนาะ เกียร์ธรรมดาหมดเลยนะคะ จาก isuzu vigo นิสสันนาวาร่าแล้วมาตัวนี้ค่ะ
ครับ
All New 1.9 1.9 ตัวนี้ปี 17 ใช่ไหม16 17 เนาะ
ใช่ครับ
16 17 ตัวนี้เกียร์ธรรมดาเหมือนกัน เรามีโปรให้นะคะ ตัวนี้ 300,000 เหมือนกันนะคะ 1 2 3 4 ตัวนี้สีขาว4คันราคา 3 ต้น ถ้าทักมาเดี๋ยวมีราคาโปรโมชั่นให้นะคะ ติดต่อได้นะคะ อันนี้จะเป็นฟอร์ดนะคะ มาดูแม็กกันค่ะพี่ลีให้ลูกค้าดูแม็กหน่อยพี่ซูมมา พี่เดินเข้ามาดูแม็กนะคะ เรามีแม็กแต่งให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 305,000 บาทนะคะ ปี 2017 นะคะฟอร์ดนะคะฟอร์ดเรนเจอร์ปี 2017 ฟอร์ดนะคะยกสูงนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ isuzu 5804 ตัวนี้ปี 13 ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แนะนำนิดนึง ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ แล้วก็ใช้ในมันประหยัดน้ำมันล็อก 2.5 ปี 13 นะคะ ตัวนี้เรามีราคาให้อยู่ที่ 285 นะคะ คันนี้ออโต้เราให้ไปเลย 285 นะคะ ลูกค้าจะได้แบบว่าจัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนไม่แพงเนาะถูกๆแล้วก็มาคันนี้ค่ะ All New All New ปี 17 ตัวนี้ราคาอยู่ 300,000 หน่อยๆนะคะ ตัวนี้สนใจคันไหนก็ทักได้นะคะแต่เดี๋ยวมีเบอร์โทรไว้ให้นะคะ รถกระบะสวยๆนะคะ สนใจคันไหนสอบถามได้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ